อืม
เรามีประชนายอ่ะ
วันนี้โอ้ฮะ ตาเพิ่นมีเงินมื้อนี้จะได้ผูกไว้เนาะ
เห็นหลายครับ
เท่าใดเด้เนาะสงสัยสิสิเป็นหมื่นพุ่นละนั่นน่ะผูกไว้นี่นะ
บางอายในก็แบบนี้
<laughs> ผูกไว้สิเป็นหมื่นไปละ
ต้องมาอื่นเถอะ
ไป อืม ถึงอยู่บ่วันนี้
อืมทำที่
บ่ถึงกับพูดแล้วนางล้านพุ่นแล้ว
นี่นะคะ
ถึงนะ
ถึงอยู่บ่ตา
ถึงถึงเสื่อม
ต่อเพิงกุฏิให้
ถึงอยู่บ่
ไม่มีอะไร
พระอาจารย์ค่ะ
ถึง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 เอามาเร็วๆครับนี่
ฮะ
ซอยซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้
เฮ็ดทุกมื้อนะคะ
เราอ้วนเราเอาแบตอันนี้นะ
เอา
เออซอยซอยนี้
เอา ยก
อืม
สิยกให้น้อง
เฮ็ดซุมื้อเนาะตานี่
เออ
บ่เมื่อยเนี่ยบ่
แข็งแรงเรา
เอา
แข็งแรงตลอดเนาะ
ใจมาถึง ว่ายังรู้จะว่าถึงหนูจะหัว
ถึงบ่เอา
ต่ำห่วงแม่มึง
ขึ้นแล้วเอาขึ้นอีกบัดเนี้ย
เอา
ดีๆได้ดีๆได้เก้าอี้ให้ได้
เออระวังเด้อตา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงมาจังหน่อย
พกเงินตลอดเลยล่ะ <laughs> มัดเงินไว้ตลอดนะ
เอาลงเอาลง
ฮะ
เอาลงจะน้อยนะ
นี่วะ
ให้มันเพียงเสมอเสาเนี่ยนะ
เออ
เอา
เออ
ได้รอนี่
ตรงนี้เอาลงอีกจะน้อยเออนี่ละ
อืมได้แล้ว
เออเอา
อ่า
นั่นตาจะเดินน่ะนะ
คู่จะคอยเลย
เออ
จับจับไว้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้จังหน่อยกัน
เชื่อมความติดนี่นะในการนั้นดอก
อืม
บ่แล้วเชื่อมให้มันอยู่เลยแล้ว ให้มันย้อยใส่เจ้าเลยแล้วแบบนี้
โอ้
เป็นจังว่ายังรู้
จับเจือได้
อืมเอา
เอา
มาทุกมื้อคุณตาเพิ่น นิ่งไว้อย่าหายใจนะ <laughs> กันหายใจก่อน
เสร็จเลย
<laughs> ยันขยับนี่ละ
อืมขยับแล้วห้อยห้อยห้อยมันสิติดเลย
<laughs> ขยับแล้วยังยุ้ยว่าอย่าขยับ
โอ้
ซัก
นะสัตว์
ยอย่าขยับจังหวะ
ซักว่าจริง
บ่เหลวมันมันตีกันได้มันจะขยับได้ อยู่ผู้เดียวบ่ขยับดอก
เอาปล่อยวันนี้
ปล่อยเลย
จะเลิกวะ
อ่าปล่อยเลย
เอาเอาเอา
ปล่อยเลย หายใจได้
ปล่อยได้เจ้าฮะ
ปล่อยแต่เจ้าเลยผู้อื่นอย่าพาปล่อยเลย
<laughs> หายใจได้สัน
ปวดเบิดที
ปล่อยมันลงแล้วนี่
ยังไม่ได้ที่ทำนี่ฮะมาพี่บ่นี่
มาจะไปเสื่อมท่านหนึ่งก่อน
มันอยู่หรือบ่มันอยู่เลยละพอเอาเอาขึ้น ล่างของพวก
อือหือ
พออยู่จังน้อย
อืม
ทางคุณเอียงทะเลบอยู่
ยังยังทำได้
แม่นบ่
ยังทำได้เอาขึ้น
ยังบ่ทันยังบ่ทันจำได้ทั้งคน
มาพี่มา อ่าจำแล้วบอกวันนี้
ต้นพู
เพื่อจะเสร็จนะคะ ประมาณสามมือพอแล้วนี่ น่าจะประมาณสามถึงสี่วันพอแล้ว
อ่ะวันนี้เขาเกือบได้งานแล้ว
บ่ได้ง่ายนะคะ การที่จะเฮ็ดแต่ละจุดนะคะ
มันดันมันดันเลยโอ้ยหนูมันดัน
ดันเสาฟังคุณมาฟังพี่คุณดู จะจะจะดันจะคุณ
ฮะดันซื่อๆเพิ่นว่า มา เราแกล้กล้องไว้แต่ไหนมีโดนโลนจ้ะ
ดันขึ้นมาอีกเออนี่ละเอาดันมา
อ๋อ
ดันดันให้
ซอยกันก่อน
ไปบ่ไปบ่
เสาหัน
เอ้า
เอาเริ่มดัน
ดัน
ดัน
ดันยมมือไป
ดัน
มันบ่ไป
ฮะหนูซอยบ่
สองคนสองคนตัวมาสองมา
มามามาซอยก่อน
ปล่อยบ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดันบัดนี้
มาดันทางไหน
เอา
ดัน
ทางเฮียน
เออเดี๋ยว
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแห้งไหล
ไป ไปลูกบ่เอาเอาดันมา
หนึ่งสอง
ดันดันคาไว้ดันดัน
ดันไว้ให้มันอยู่
ดันให้
เออให้มันอยู่วางนี่ละ
อ่ะล้นแล้ว
โอเค
เอาไหม
ยัง
เอาดัน
หนึ่งสอง
ตกจะยกขึ้นสูงๆเออ เออ นี่เด้อ
เฮ้ยจับเสือ
โอ้มันลุดมันลุดมันลุด
รุดเบอร์ผุนบางหัวเด้อ
ลองหัวเลยอ่ะอ่ะอย่าขยับเด้อตรงนี้แหละเออเอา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 ไว้เอาไว้ใส่ตัว
เกือบ
มันลุดมันลุด
แนมเบิ่งเด้อหัวมัน
มันรุดนี่ตัวนี้มันเลื่อนนี่
เฮ้ยอย่า
ข้างล่างเคลื่อนเลย
นั่นตัวใต้บอก
อืม
นั่นเหรอ
นี่บ่
ได้อยู่
ไปอยู่วัดระดับนี้
รุดอยู่ข้าง
โอเคบ่
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
พอพอพอ
อย่าจับอย่าจับ
จะซูนจะซูน
พอแล้ววะ เออเอามาตั้งที่นี่
ไม่เลยใช่เลย
มันอยู่
ได้แล้ว
พอพอ
ตรงนี้
อย่าพอไปชูมัน เอาลวดเชื่อมมั่งลูก
โอเคเด้อบานนี่ รอดูอีกสักวันสองวันจะเสร็จแล้วแหละ
ยังยังยัง
ยังมินหนึ่ง
ควันออกแล้ว
ลงมาจังหน่อย
ลงใส่มันสิรุดตะขุน
บ่รุด
ลองลองลงอีกจังหน่อย
อ่าเริ่มปอแล้ว
ก็ได้ละบา
เออเริ่มเริ่มปูแล้ว
ได้ได้แต่ว่ากับตัวบนสาดมันจะเปียกนะ
นาย
เดียวนึงเนาะ
นายไม่ใช่บ่หัวบ่นี่ซ้ำนี่
มันบอกว่าแต่ว่าถ้ามันสาดมันจะเปียกอยู่ตะขุน
โอ้เวลามันสาดเนาะ
มันต้องได้ต่อแล้วเนาะ
ต่อพักหนึ่งเนาะ
อืม มันได้ต่อตัวนี้นะ ต่อลงมาจังซี่
มันบ่วิดเนาะ
ขยับไปเทิงดูให้มันต่อกันซะ
ไปเท่าไหร่เนาะ
บ่คือ
เอายับไปเทิงคนน่ะ
สายอย่างคน
เดี๋ยวใช้ไฟอย่างนั้นเนี่ยแพงโซลาร์เซลล์
เป็นหยังบ่ได้บ่ได้เสียบดอก
เออทำทีจะได้นี่
จะสิโอเคอยู่นี่
โอเคทำนี่
เมื่อกี้บ่ได้แล้ว
มันสิบ่มันสิบ่ย่อยทั้งหันบัด
เออ
มันย่อยทางนี้ก็เบิดแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้ตัดครึ่ง
เอ๊ะ ขายแตงฮะ
เออ
ถุงจะ เอาไม้ถุงนึงค่ะ เดี๋ยวไว้ให้สั่งคน เอาไว้กิน เอาไว้ให้ช่างไปตำกิน สาบานเนาะ
บ่ห้องก็บ่บ่เอาบ่
บ่จ้า ไว้ให้ช่างคนตำกินยามบ่ายๆ เอาถุงใดก็ได้ค่ะ มาแต่บ้านใดคะนี่
บ่โคกให้นี่แหละพี่
โคใครอ่ะอ๋อค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคือกันค่ะ ขายเลือดถุงสุดท้ายเยอะสิบดเยอะ
หมดเจอหมดเท่านั้นนะ
ฮะ อ๋อเด็กกระเบิดค่ะ
อ่า
เดี๋ยวไว้ให้เพิ่นตำ ยามเที่ยงนะคะ ให้สั่งได้กิน
ตำแซ่บเอาบ่เด้อจำเจียวก็แซ่บเอาพี่แถมให้สามหน่วย
จ้า ฮะ โอ้จะสิแถมอีก ขอบคุณค่ะโอ้สาธุน้ำเด้อค่ะ ข่อยก็ซื้อให้สร้างเพิ่นได้กินล่ะ
เออตำใส่
ค่ะ
ปลาเด็กใส่นั่น
ตำใส่ปลาแดกเนาะ
เออ
ไม่
แซ่บนะ
คนบ้านนี้บ่
ปอให้ดังไหมสินะ
ฮะ
ใส่บ้านคุณฮู้หุ่นข่อยอะ
ฮะบ้านคือฮู้พุ่น
เอาผัวอยู่นี่ เออ
อ๋อแต่ว่าเอาผัวอยู่นี่
เอาผัวอยู่นี่ เออ
อ๋อค่ะ
คอยว่าเอากระเจ้าเอาเหมอะเด้อบอกเด้อ อีก้อยละบอกแล้วว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่หั่น
อ๋อ
YouTube เฮ็ดงานอยู่หั่นไปนะ
จ้า
ไป
อยู่แถวนี้ละ อยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะ ได้แตงมาหนึ่งถุงนะคะ เพื่อจะให้สร้างได้กินตอนเที่ยงนะคะ
เราวันนี้เนาะมีห้องแล้ว
เออเย็นอยู่
เดินอยู่เนาะ
ใครอยู่เนาะ
ไม่ขี้นักกับตอนผู้ใด
เออ บัดนี้กะ มานั่งอยู่ที่นี่แล้ววันนี้
เหรอ
ได้มองดีแล้ว
มือ สีดำๆเลยเหมือนเนาะมือ
เย็นขนาดเลยมองบัดนี้
มือสีดำๆมึงรู้เหรอ
นี่ก็ร่างสร้างตัวแล้ว หลังคาได้เรียบร้อยบัดนี้ นะ ทีละนิดทีละหน่อย แค่ยางคาตานี่
สามแผ่นสี่แผ่นเนาะ
เฮ็ดไม้เสียบเงินต้นเงิน
อ๋อ เสียบต้นเงินต้นทองเห็นบ่
ครับครับครับ
คนเงินหลาย
เออเนาะ
จะไปทอดถวายให้พระ
อืม ให้ชาวบ้านบ่
สงฆ์ ให้พระสงฆ์เพิ่นวัดเพิ่น
อ๋อ
อาจารย์ผ้านะผู้เพิ่นมาแต่หน้าขมิ้น
นี่นั่นแหละนั่นแหละ
ส่งไปวันที่สิบสาม
อ๋อบ่
ครับครับ
ที่มาจากนาขมิ้น
ครับครับที่ไปทอดให้เพิ่นอีก ในวันที่
เพิ่นสิมาอีกเมื่อใดนี้
มันบริมา
ว่าเฮ็ดส่งเพิ่นบัดเฮ็ดส่งขึ้นเพิ่น
อ๋อเฮาเฮา เฮาไปเฮ็ดบ้านเพิ่นบาดนี้
แม่นไปบ้านเพิ่น
ครับครับ
อืมเฮ็ดต้นเนาะ
อันอันจะปิดจริงของงัดไม่ได้งั้นเบะเราเสียไว้เหรอ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
อันงัดมาบื้น
มันนาที่นัวมันนาสินัวหัวเลย
ก่อน
เออ นาสินัว
คนอาจจะงง
มันนาสินัว
ก็โอเค
กลองเดอคีเดดิ
อ๋อเม็ดมัน
โอ้ย
ผักกันไหนแล้วเนาะ
กล้องมันมาดิ
แล้วก็หลอดไปว่า
เม็ดน้ำเต้าใหญ่
ซอยเลยบ่
ก่อนให้ไปลงคลิปก่อน
เอามานี่สักพ่ออยู่แล้วจะไปเอาอีกสองเลย
ผักสักครู่ก่อนเนาะ
อืมอืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ไก่สิแล้วแล้วไก่สิแล้วอีกนิดนึง มองตากผ่าประสงค์นี่
เอาสองเม็ด
คิดติโจติมาดาม
เพี่ยมีเวลาโลนั่น
นู่นตาโรงการไหนกระดกไหน
บ่เอาดอก บ่บ่บ่เอาดอกไปหากินนั้นหมู่พวกเอา <laughs> ไม่สันทัด
หนูจะปลูก กินเลย
นั่นได้ซื้อแตงมาเมื่อกี้น่ะ
ไม่เจอเกลแฮพี่กันเหรอ
แม่นน่ะหรือไป
ที่บากี
เสียบาทหรือไปไปเจิงอีกเลย
เกียวบุเจิงไหน
ฮะ
ยายครูนบ่
อันเด้ ได้มาถุงนึงเมื่อกี้น่ะ
น้ำแข็งแกงครูน
เจ๊ไปแม่ซื้อน้ำแข็ง
นั่นใส่เจ๊อีก
ได้เยอะ
ใส่เจ๊ซื้อน้ำแข็งอีก
ใช่
มีมันบ่ได้ไปได้มื้อนี้น้ำแข็งเนี่ย
นี่
ใช่
ถ้าถ้ากินทีเดียวเราไปยังน้ำแข็งนี่มื้ออื่นพู้
แต่หนูเจ้าน่ะไปนะขี่จักรยานไป
ว้าต้องกินกินย่างไหนไปขี่จักรยานมาดิ เออเที่ยงคน
<laughs> ถีบจักรยานไปสามโลมาได้
กี่แม่ดีเลยกี่กันมาดาม
นี่เด้นี่เด้ ซื้อเรียบร้อย
เออไหนที่ตำตำ
มากิน
จะกินตำแตงหรือจะกินตำมะฮุง
กินแต่บักทั่ว
หลายมือแล้วเลยตำแตง
อ๋อกินตับแตงบ่ โอเคค่ะ เออมัวแต่โม่มัวแต่ให้กับเขาอยู่ สร้างเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ปูหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ป้าตัวแจ่มขนาดเอามันคือสโวอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ตรงนี้อ่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
สังกะสี สังกะสีมันสั่น
ฮะ สังกะสีสั่น
เออย่ามันบ่เป็นหยังดอก
อ๋อสโวสเวบัดนี้
มันไม่เป็นไร
บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า โอ้บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยัง
น้ำ น้ำบ่เข้าแน่นอนนะคะ
คนบ่ถึงมันดอก
ปูฟ้าอยู่บ่ ปูอะไรนะเขาเรียกหยังปูฟ้า
ยิ่งฟ้าบ่
โอ้บ่มีฝาดอกซ้ำนี่ก็โอเคแล้วค่ะ
บ่มีฟ้าแล้วเรือนนี่ มันเป็นห้องเนาะ
อู้ได้แล้วนะคะ
ไม่มีไม่มี
อยู่นี่เฮ็ดประมาณ
ไม่มีฟ้าไม่มี
เฮ็ดอยู่สามมื้อเนาะเกือบสามมื้อนะคะนี่
อืม
เพื่อสิแล้วนะคะ อ่าเป็นทีของช่างได้พักผ่อนบัดนี้ พักผ่อนหย่อนใจแล้วบัดนี้เด้อ สุดท้ายก็เสร็จสิ้น
สวยดีเนาะ
สวยเหรอ
กินข้าวอยู่นี่เลยบ่นี่เปิดซิ่งแล้วบ่นี่
เออเปิดซิงอยู่นี่เลย
แมน
เรียบร้อยแล้ว
มองนั่งกินข้าว
ได้หลังคามาเรียบร้อยนะคะ
สบาย เฮ็ดแบบนี้แล้ววันยามฝนตกฝนหยางพระอาจารย์ก็มีมองตากผ้าบ่นี่
เฮาก็มากันนอนเว้นหรอปะ
เออพอจะนอนอยู่แล้ว
โอเคนะ โอ้ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนๆนะคะ โอ้แตง โอเคนะคะไปทำกับข้าวต่อนะคะทุกคน อยู่ดีไม่แห้งสั่งจะได้กินข้าวเนาะค่ะ เซ่ไหมลูก
ล้างก่อน
เบื่อได้กินอีกหรอวะ
กินข้าวนำกันก่อนปูเดี๋ยว
อืม
ยังบ่ได้กินเที่ยงข้าวเที่ยงบ่
ยังใส่